สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดดวงของท่านในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับภาพรวมในเดือนนี้นั้น ทางด้านการงานของท่านมีการขยับขยายมากขึ้น มีงานทำแบบไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านการเงินนั้นก็ค่อยๆคล่องตัวขึ้น เนื่องจากงานที่มีมามากขึ้น เงินก็เลยมีเยอะตามมา ทางด้านความรัก ท่านที่มีคู่ มีความขัดแย้งไม่เข้าใจกับคนรัก ส่วนทางด้านสุขภาพนั้นท่านอาจจะเครียดคิดมากนอนไม่หลับในช่วงนี้นะครับแต่สิ่งที่ดีก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตาคอยช่วยเหลือท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับ เอาละเรามาดูทางด้านการงานกันนะครับในเดือนนี้ดูเหมือนว่าท่านจะมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการในบริษัท ในเครือที่ท่านทำงานอยู่ คอยให้การสนับสนุนป้อนงานมา support งานมาจนทำให้ท่านมีงานมากขึ้นเริ่มขยับขยายในเรื่องของการงานและการเงินก็มีเริ่มมีเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะครับเพราะงานที่เข้ามานั้นนะเป็นงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ท่านนั้นนะสามารถทำมันได้เพราะฉะนั้นแล้วให้ใจเย็นๆสูดหายใจลึกๆศึกษาคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะตอบจะพูดอะไรออกไปนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนว่าทำไม่ได้โน่นนี่นั่นเพราะโดยพื้นฐานแล้วชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถทำได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับขอเพียงแค่ท่านนั้นมีความมั่นใจและมีความตั้งใจนะครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนมีนาคมนี้ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเริ่มต้นของการเงินที่จะโฟลว์มากขึ้นนะครับ ชาวมังกรหลายๆท่าน เหนื่อยมาก ท้อมาก หนักมากในปีสองปีที่ผ่านๆมา ดังนั้นแล้วในเดือนมีนาคมนี้ ถึงเวลาของท่านแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ท่านจะได้รับความสุขแล้ว แต่ความสุขทางด้านการเงินจะเริ่มเข้ามาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยไม่ขาดสาย แบบมีใช้จ่ายไม่ขาดมือ ไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่ๆจนแบบร่ำรวยทีเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยช่วยเหลือหนุนนำท่านอยู่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวมานี้อาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ท่านยังเป็นห่วง ท่านยังคอยมาช่วยเหลือท่านอยู่แอบช่วยเหลือท่านอยู่ลับๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงงานหรือการเงินหรือความโชคดีอะไรต่างๆเข้ามาให้ท่าน หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชานับถืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดพระองค์ใดนะครับ แนะนำให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ เสริมดวงด้วยการ สวดพระคาถา นะครับ พระคาถาเงินล้านอะไรแบบนี้นะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตา ช่วยเสริมทางด้านการเงินให้ได้นะครับ เอาละครับ สำหรับชาวมังกรท่านใดนะครับ ที่ชีวิตเหนื่อยมาก ท้อมาก ไม่มีใคร ที่จะเหนื่อยที่จะต้องแบกรับแบกรับความทุกข์ไปตลอดหรอกครับ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ เมื่อท่านหนักหนาสาหัส เอาการมาตลอดระยะเวลาปีสองปีที่ผ่านมานี้นะครับ มีนาคมนี้ถึงคราวแล้วนะครับ ที่ท่านจะเริ่มมีความสุข บุญเก่าจะหนุนนำนะครับ ยังไงก็ทำใจให้โล่งๆ คิดในทางที่บวกๆไว้นะครับ คิดว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ให้กำลังใจตัวเอง เพราะ เราต้องให้กำลังใจตัวเราเอง เพราะถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเราเองแล้ว คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาให้กำลังใจเราได้นะครับ เราต้องเป็นที่พึ่งของเราก่อน ถ้าท่านใด หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ อุทิศบุญกุศลให้แก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเราอยู่นะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้มั่งมีขึ้นขึ้นยิ่งไปนะครับ เอาละเรามาต่อในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ท่านอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนรักในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะต้องห่างกันสักพักต่างฝ่ายต่างคิดต่างวิเคราะห์ว่าต้องการอะไร แต่ผลสุดท้ายแล้วพวกท่านคู่กันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกัน สำหรับคนโสดในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจเข้ามาสานรักสานสัมพันธ์ทำให้หัวใจท่านพองโตขึ้นมาได้นะครับ และสุดท้ายในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพในเดือนมีนาคมนี้นั้นน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเนื่องจาก อาการเครียดอาการคิดมากนอนไม่หลับของท่านนั้นอาจนำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพดังนั้น พยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับทำใจให้สบายสบายอย่าคิดลบพยายามคิดบวกเข้าไว้พยายามมารับแต่พลังบวกเข้าไว้นะครับมีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาสวดมนต์นั่งสมาธิจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และสุดท้ายการทำนายดวงนี้ถือว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอันไหนที่ดีต่อใจก็เก็บเอาไว้ส่วนอันไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านๆไปนะครับฟังแล้วดีฟังแล้วมีกำลังใจกดแชร์ออกไปให้ชาวราศีมังกร ทุกๆท่านได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาวมังกรสวัสดีครับ